สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด สามตัว สองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอย พิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก แปด สาม เก้า เก้า เลขท้ายสามตัวบน สาม เก้า เก้า สองตัวบน เก้า เก้า เลขท้ายสองตัวล่าง ห้า หก ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง เลขท้ายสามตัวบน ห้า เจ็ด หนึ่ง สองตัวบน เจ็ด หนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่าง เจ็ด หก ผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก สอง ห้า แปด ศูนย์ เลขท้ายสามตัวบน ห้า แปด ศูนย์ สองตัวบน แปด ศูนย์ เลขท้ายสองตัวล่าง ห้า สี่ นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับมาสรุปเลขเด่นประจำ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้ายสามตัวบนหวยฮานอยปกติซึ่งออก ห้า เจ็ด หนึ่ง ครับ มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับ ผมนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มี สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับ สอง สี่ เจ็ด เก้า หลักสิบครับผมนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวนะครับสี่ตัวที่คำนวณได้มี สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ครับ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ หลักหน่วยครับ ผมนำเลขหนึ่งคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวนะครับสี่ตัวคำนวณได้มีหนึ่ง สี่ แปด เก้าครับหนึ่ง สี่ แปด เก้า นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับมาดูกันจับคู่ในชุด สองตัวบนครับผมนำหลักสิบนะครับสี่ตัว สี่ ห้า เก้า ศูนย์ จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว หนึ่ง สี่ แปด เก้าครับในชุดสองตัวบนดังนี้ครับสี่วางหลักสิบ จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้ สี่ หนึ่ง สี่ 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 แปด สี่ เก้า ห้า วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้า เก้า วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า รวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนสิบหกชุดด้วยกันนะครับมาลุ้นครับสิบหกชุดนี้จะมาตามสูตรไหมครับส่วนชุดเด่นครับผมจะตัดนะครับจากสิบหกชุดดึงเด่นให้สมาชิกดูนะครับมาดูหลักสิบครับสี่ตัวนะครับ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับผมดึงเลขสี่นะครับดึงเลขสี่นะครับดึงเลขสี่ดึงเลขเก้า สองตัวครับดึงสี่กับเก้าครับวางหลักหน่วยครับหลักสิบอ่านี่วางหลักหลักสิบนะครับสี่กับเก้าครับมาดูมาดูไหมครับหลักสิบดึงสองตัวสี่กับเก้าครับสี่ตัวหนึ่งและเก้าตัวหนึ่งครับหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับ หนึ่ง สี่ แปด เก้าครับผมดึงเลขนะครับหนึ่ง สี่ แปด เก้าผมดึง ดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหนึ่งนะครับ ดึงเลขแปดครับดึงหนึ่งกับแปด สองตัวครับวางหลักหน่วยครับผมนำหลักสิบ สองตัวสี่กับเก้าครับจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวหนึ่งกับแปดนะครับจะได้ชุด เด่นสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ แปด เก้า หนึ่ง เก้า แปด สี่ ชุดครับ สี่ หนึ่ง สี่ แปด เก้า หนึ่ง เก้า แปด สี่ ชุดมาลุ้นครับสี่ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนชุดสามตัวบนครับมาดูหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัว สอง สี่ เจ็ด เก้าครับผมดึงเลขเจ็ดนะครับ ดึงเลขเจ็ดวางหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุด สี่ หนึ่ง สี่ แปด เก้า หนึ่ง เก้า แปด แก่ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยสรุปจับคู่ไว้นะครับเจ็ดวางหลักร้อย จับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดได้เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า แปดรวมทั้งหมดในชุด สามตัวบนมี สี่ชุดด้วยกันครับมาลุ้นครับสี่ชุดนี้จะมาหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับ ชุดเด่นในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นไปที่เจ็ด เก้า แปด ครับเน้นไปที่เจ็ดเก้าแปดครับในชุดดึงเด่นครับเจ็ดเก้าแปดส่วนชุดรองก็คือเจ็ดสี่หนึ่งครับรองเจ็ดสี่หนึ่งครับรองเจ็ดสี่หนึ่งชุดรองในชุดสามตัวบนครับส่วนชุดสองตัวบนครับเน้นไปที่ เก้าแปดครับเน้นที่เก้าแปดรองสี่หนึ่งครับรองสี่หนึ่งครับเน้นเก้าแปดรองสี่หนึ่งนี่คือชุดเลขท้ายสองตัวบนนะครับเด่นและรองครับสามตัวบนเด่นและรองหวยฮานอย มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกา สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อนะครับเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอย ปกติงวดล่าสุดนะครับงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ดครับออกเจ็ดหกครับเจ็ดหกเป็นเลขท้ายสองตัวล่างงวดล่าสุดนะครับหลักสิบครับผมนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบในงวดวันที่ยี่สิบสองครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ สี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีหนึ่งห้าหกศูนย์ครับหนึ่งห้าหกศูนย์หลักหน่วยครับผมนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปด นี่คือเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยครับหลักสิบสี่ตัวหนึ่งห้าหกศูนย์ครับผมดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหนึ่งดึงเลขหกวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดผมดึงเลขสามครับดึงเลขสามดึงเลขแปด สองตัวครับวางหลักหน่วยครับผมนำหลักสิบสองตัวหนึ่งกับหกจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวสามกับแปดจะได้ชุดสองตัวล่างดังนี้ครับชุดสองตัวล่างสรุปจับคู่ไว้ก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปด สี่ชุดครับสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นไปที่หก แปดครับเน้นหก แปดรองหนึ่ง แปดครับเน้นหก แปดรองหก แปดนะครับ มาลุ้นครับเลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนจะลงท้ายด้วย หก แปดหรือหนึ่ง แปดนะไหมครับนี่คือขบวนเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยนะครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี สูตรคำนวณเน้นไปที่ ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาสรุปหวยฮานอยนะครับพิเศษปกติและ วี พี ครับ เลขเด่นที่ผมได้สรุปจับคู่ จากสูตรที่คำนวณไว้ครับในชุดสองตัวบนสองตัวล่างครับสรุปจับคู่ไว้ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ แปด เก้า หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปด รวมทั้งหมด แปดชุดครับแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างทั้งสามฮานอยครับมาลุ้นครับจะมาตามสูตรไหมครับ ส่วนชุดเน้นนะครับสามตัวบนครับเน้นไปที่เจ็ด เก้า แปดครับสามตัวบนเน้นเจ็ด เก้า แปดนะครับสองตัวบนเน้นเก้า แปด สองตัวล่างเน้นหก แปดครับ สองตัวล่างเน้นหก แปดส่วนชุดรองครับสามตัวบนรองที่เจ็ด สี่ หนึ่งครับรองเจ็ด สี่ หนึ่ง สองตัวบนรองสี่ หนึ่งครับสองตัวล่างรองหนึ่ง แปดครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับส่วนเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลขเก้าวิ่งล่างเน้นเลขหกครับ นี่คือข้อมูลเลขเด่นนะครับเลขชุดเน้นและชุดรองในชุดสองตัวก็จะมี เก้า แปด หก แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด รวมทั้งเลขวิ่งจับคู่กันครับ เก้า หก หก เก้า เป็นเลขเด่นที่สุดในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับนี่คือข้อมูลเลขท้ายนะครับหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยพิเศษปกติและ วี พี ครับสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติครับในรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนี่คือเลขสูตรคำนวณครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณครับจะมาตามสูตรที่ผมได้คำนวณหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้สมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ